ว่าไอเทมรักษาสิวที่งบราคาหลักร้อยนะทุกคนเรามองว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยทุกคน อันนี้แค่ week เดียวทุกคนทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวมันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นใช่ไหมต้องบอกเลยว่าเขาช่วยเรื่องของการลดรอยแดงได้ดีมากเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนต้องตามรีวิวในวันนี้นะคะ nownow มาพร้อมกับไอเทมลดสิวฉบับคนงบน้อยแล้วค่ะ ไอเทมในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่กำลังเป็นกระแสมากๆในโลกโซเชียลนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะถ่ายแพลตฟอร์มไหนนะ ก็จะเห็นรีวิวน้องตัวนี้อยู่เป็นประจำเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะถ้าเราดูคลิปเกี่ยวกับการรักษาสิวแบบฉบับคนงบน้อย หรือว่าไอเทมรักษาสิวที่งบราคาหลักร้อยนะทุกคน คือมีคนเอาน้องเขามารีวิวแบบเยอะมากทุกคนจนนาวแบบเอามาลองบ้างนะคะ ซึ่งผิวหน้าที่ทุกคนได้เห็นในตอนนี้ก็คือเป็นผลงานของน้องเขาเลยนะคะ ว่าดาวแอบไปลองมาแล้วอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน ก็จะเห็นว่าผิวมันค่อนข้างที่จะใสนะคะ แล้วก็แบบเออดูขาวอะไรอย่างนี้เนาะ พวกรอยสิวอะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะดูแบบไม่ค่อยเห็นใช่ไหมแต่จะมีจุดแดงๆตรงนี้นิดนึงทุกคน คือก่อนถ่ายคลิปอะยุงมันกัดหน้าดาวตอนตื่นอะทุกคนคันมากเลยอะตอนเนี้ย แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค เรามีผิวหน้าที่ดูแบบใสใช่ไหมไอเทมที่นาวพูดถึงเนี่ยนะคะ ก็คือนี่เลย iblanc Landsat White Honey Cream นะคะทุกคน ครีมตัวนี้นะคะ เป็นครีมที่คิดค้นโดยทีมแพทย์และเภสัชกรนะคะ เลือกใช้ส่วนผสมที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการรักษาสิวโดยตรงเลยนะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะเล่าผลลัพธ์หลังใช้น้องตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆกลับไปดูวันแรกที่นาวได้น้องตัวนี้มาก่อนเลยดีกว่า ผิวหน้านาวก่อนที่จะเริ่มลองใช้ครีมลางสาดตัวนี้นะคะ ในวันแรกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามีรอยแดงค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน มีสิวขึ้นประปรายนะพอประมาณเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูชัดๆนะคะ ว่าวันแรกเราก็หลังจากใช้ครีมลางสาดมาเจ็ดวันแล้วเนี่ยผิวเรามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ ครีมลางสาดเนี่ยนะคะเขาก็มาในแพ็กเกจที่เป็นกระปุกนะทุกคน ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีไม้ตักครีมแถมมาให้เราด้วยนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าครีมที่เป็นกระปุกเนี่ยเวลาเราใช้ไม้ตักนะคะ มันจะช่วยลดในเรื่องของการปนเปื้อนไปได้นะ เนื้อครีมน้องเขานะคะ ก็จะเป็นครีมสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เป็นเนื้อกึ่งเจลนะคะ เนื้อครีมเนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็มีความซึมง่ายอยู่ด้วยนะคะ หลังทาเนี่ยไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะอะไรเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คนที่เป็นสิวน่าจะค่อนข้างชอบเลยแหละ เพราะว่าตัวครีมเนี่ยให้ความชุ่มชื้นประมาณนึงเลย แต่ว่าไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ หลังจากที่เราใช้ครีมลางสาดตัวนี้มาต่อเนื่องวีคหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่าสิวที่เราเป็นอยู่นะคะ แบบสิวเล็กๆอะไรเงี้ยทุกคนมันค่อนข้างหายไปเร็วกว่าปกตินิดนึงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดมากกว่าเรื่องสิวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของรอยสิวนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนดูจากคลิปนะคะ ในวันแรกเนี่ยเราจะมีเรื่องของรอยแดงเนาะ แล้วมันเป็นรอยแดงที่แบบเป็นจุดๆๆเล็กๆจากการอักเสบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอใช้ครีมลางสาดมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาช่วยเรื่องของการลดรอยแดงได้ดีมากเลยนะ พวกรอยแดงที่อยู่ตามแก้มเนี่ยถ้าเทียบจากวันแรกคือจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันหายไปเยอะมากเลยนะคะ รอยดำจากสิวก็มีความจางลงไปอยู่นะคะ สิ่งที่เห็นได้แบบชัดๆเลยนะรู้สึกว่าหน้ามันดูแบบดูใสขึ้นเนาะ สิวอักเสบเล็กๆที่เคยเป็นอะทุกคนมันก็ หายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ จะมีแค่บางจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่หลุดไปเท่านั้นเอง แต่คิดว่าถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะหลุดได้โดยที่แบบว่ามันไม่อักเสบเป็นตุ่มใหญ่ๆขึ้นมา ระยะเวลาที่เราใช้ก็คือประมาณวีคหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเห็นผลได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาสิวเยอะๆเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะใช้เวลานานกว่านาวนิดนึง แต่น่าเสียดายว่าก่อนหน้านี้นาวไม่ได้มีสิวเม็ดใหญ่ขึ้นนะทุกคน ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดกว่านี้เลยนะคะ ว่าโอเคตัวเนี้ยเขาช่วยเรื่องสิวได้ขนาดไหนนะ แต่เท่าที่ใช้มาหนึ่งวีคเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นครีมที่ช่วยเรื่องสิวได้จริง ใครที่กำลังเล็งครีมลางสาดตัวนี้อยู่นะคะนาวบอกเลยว่าไปสอยมาลองได้เลย เพราะว่านาวมองว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยทุกคน อันนี้แค่วีคเดียวทุกคนทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวมันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นใช่ไหมลองคิดว่าเราใช้ตัวนี้เป็นหลักไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ผิวที่มันดีขึ้นกว่านี้ไปอีกนะนะว่า แล้วก็อีกเรื่องที่ต้องชมในครีมลางสาดตัวนี้ก็คือเนื้อครีมเขานะคะ เพราะครีมลางสาดตัวนี้เขาใช้เนื้อครีมที่เป็นครีมกึ่งเจลนะคะ มันเป็นผลดีมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็คนที่อุดตันง่ายๆนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมแบบนี้มันจะซึมลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วเขาจะไม่ทำให้ผิวเราอุดตันเพิ่ม นาวเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้แบบพวกเซรั่มอะไรอย่างนี้มากกว่า ถ้าเป็นเนื้อครีมเราจะแทบไม่ค่อยเอามารีวิวเลยแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้แล้วเราก็จะอุดตันใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้พอเราใช้อะถึงแม้เขาจะเป็นเนื้อครีมแต่มันเป็นครีมกึ่งเจลอะทุกคน มันก็เลยไม่มีการอุดตันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ after feel ของเขาคือเราชอบมากทุกคน เพราะว่าตอนทามันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนผิวมันชุ่มๆขึ้นมาใช่ไหม แต่พอเขาซึมไปแล้วทุกคนมันจะทำให้ผิวเราลื่นแบบลื่นเลยอะค่ะ มันไม่เหมือนครีมตัวอื่นที่เราเคยใช้นะ เพราะว่าครีมตัวอื่นมันจะเป็นแบบว่ายังมีความหนึบๆบนผิวนิดนึงใช่ไหม แต่นี้มันเป็นแบบเนี่ยลื่นไปเลยเหมือนผิวเราแบบทาแป้งอะไรเงี้ยเหมือนไม่ได้ทาครีมอะซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราชอบเนื้อครีมแบบนี้มาก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในครีมลางสาดตัวนี้กันต่อเลยนะคะ ว่าทีมแพทย์ทีมเภสัชกรที่บอกว่าเป็นคนคิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตรครีมตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาใส่อะไรมาให้เราบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือสารสกัดจากใบลางสาดค่ะทุกคน สารสกัดจากใบลางสาดตัวนี้เนี่ยนะคะ จะมาช่วยเรื่องของการลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะทุกคน นั่นหมายความว่าตรงที่เป็นรอยต่างๆเนี่ยก็จะจางลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นรอยแดงรอยดำนะคะ รอยแผลอะไรต่างๆนั่นเอง สารสกัดตัวที่สำคัญถัดมาเลยก็คือน้ำผึ้งสีขาวจากประเทศฝรั่งเศสค่ะทุกคน สารสกัดตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยทำให้พวกหลุมสิวอะไรพวกนี้มันตื้นขึ้นนะคะ และก็เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วย สารสกัดที่ช่วยเรื่องสิวที่มีในครีมลางสาดตัวนี้เนี่ยนะคะนาขอยกตัวเด็ดๆมาเลยละกันนะ ก็คือเขามีสารสกัดจากมิ้นท์ป่านะคะทุกคน ตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาสิวตั้งแต่ระยะการเกิดสิวแรกๆเลยจนถึงสิวแบบซีเวียสิวที่มันเป็นแบบรุนแรงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาช่วยลดเชื้อในการเกิดสิวนะคะทุกคนเลยทำให้มันไม่มีสิวใหม่ขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาสิวเก่าที่เรามีอยู่แล้วด้วย แล้วเขาก็มีสารสกัดที่ช่วยเรื่องสิวอีกตัวหนึ่งที่นาวบอกเลยว่าจึ้งมากค่ะทุกคน เพราะว่านาวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่แบบโห โคตรจะดี นั่นก็คือ Peptovita Clear นะคะ ถ้าออกเสียงผิดเนี่ยขออภัยจริงๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งเคยเจอเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ทุกคนเรียกว่านวัตกรรม Biomimetic Peptide นะคะ ซึ่งอันนี้จะช่วยหลายอย่างมาก แต่ว่าเด่นมากๆในเรื่องของการลดสิวนะ แล้วก็คุมความมันนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Peptovita Clear เนี่ยนะแปะลิงก์ลงไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ เขาบอกว่าเป็นสารสกัดที่จะมาปลดล็อกศักยภาพของผิวเราเลยค่ะทุกคน ในครีมลางสาดตัวนี้นะคะเขายังมีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ทุกคนมาช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนาะ แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วเขาก็มีสารสกัดจากหอมแดงนะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องการลดรอยสิวรอยแผลต่างๆเนาะ ทำให้พวกรอยต่างๆมันดูจางลงได้แบบเร็วมากๆเลย ด้วยความที่เขามีสารสกัดจากหอมแดงอันนี้เราต้องชมอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าในตัวครีมเนี่ยพอเราดมไปอ่ะเราจะไม่ได้กลิ่นฉุนนะทุกคน จริงๆมันจะมีครีมตัวหนึ่งที่เราเคยใช้แล้วก็เขามีสารสกัดจากหอมแดงนี่แหละ แล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่พึงประสงค์เลย คือกลิ่นแรงมากๆ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นที่แบบฉุนเลยทุกคน คือเขาจะเป็นกลิ่นแบบหอมจางๆแบบจางจริงๆทุกคน มันไม่แบบกระทบกับการใช้ครีมของเราเลย แล้วก็ในครีมลางสาดตัวนี้นะคะเขาใส่วิตามิน บี สาม มาให้เราด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยทำให้ผิวเรามันดูแบบดูใสขึ้นดูขาวขึ้นนะคะลดความหมองคล้ำที่มันแบบว่าอึมครึมบนใบหน้าเราไปนะ แล้วก็ตัวเด็ดตัวสุดท้ายเลยนะทุกคนที่เรารู้สึกว่าชอบจังเลยที่เขาใส่มาให้นะคะ ก็คือ Hydragen Aquaporin นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นสารเติมความชุ่มชื้นนะคะทุกคนที่เขาบอกว่าได้รับรางวัลโนเบลเลยนะ เพราะว่าช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้แบบดีมากๆเลยอะซึ่งแน่นอนนะคะว่าพอมีสารเติมความชุ่มชื้นเนี่ยเขาก็ใส่โซเดียมไฮยาลูโรเนตมาให้เราด้วย เพราะว่าจะช่วยเติมความชุ่มชื้นได้แบบดีมากๆอีกตัวหนึงเลย เพราะฉะนั้นหลังใช้อะเราเลยได้รู้สึกว่ารู้สึกชุ่มชื้นจากข้างในอะทุกคน แต่ว่ามันดีตรงที่มันจะไปชุ่มชื้นในเซลล์ผิวของเรานะคะ ไม่ได้แบบแบบเหนอะหนะบนผิว อันนี้คือเป็นข้อดีมากๆเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับส่วนผสมคร่าวๆในครีมลางสาดตัวนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าเลือกใช้ส่วนผสมที่ปังมากๆเลยนะ แต่ว่าในหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยจะเห็นชัดมากๆในเรื่องของรอยสิวเป็นส่วนใหญ่นะคะ ใครที่มีสิวแบบหนักๆเลยเป็นหัวสิวใหญ่ๆหรือว่าเป็นสิวเรื้อรังมาเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่านาวหน่อยนะ ถ้าใครสนใจอยู่แล้วก็กลัวเรื่องการแพ้การอุดตันเนี่ยก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะครีมลางสาดตัวนี้นาวลอง test ให้แล้วนะเรารู้สึกว่าคนแพ้ง่ายคนระคายเคืองง่ายใช้ได้นะคะแล้วก็ไม่อุดตันแน่นอน อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับใครที่แบบเห็นกระปุกแบบนี้เรารู้สึกว่าไม่คุ้นตาเอ๊ะครีมไม่คุ้นอะไรเงี้ยทุกคนสามารถเอาเลขจดแจ้งนี้ไป search ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยแน่นอน สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องผิวอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวนะทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบหรือว่าเป็นสิวฮอร์โมนหรือคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องรอยสิวเหมือนนาวรอยแดงรอยดำอะไรต่างๆเนี่ยสามารถลองใช้ครีมตัวนี้ได้เลยนะคะกระปุกเดียวเนี่ยก็เห็นผลได้เลยแหละลางสาด White Honey Cream อันนี้นะคะกระปุกหนึ่งยี่สิบกรัมเนาะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยทุกคนราคามันย่อมเยามากๆเลยอะรายละเอียดอื่นๆหรือว่าช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวนาวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นาวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมมารอดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยนาวจะเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะหรือว่าใครอยากให้เราไปลองครีมตัวไหนเนี่ยก็เม้นต์มาได้เลยนะเดี๋ยวนาวไปหาลองมาใช้ดูแล้วก็เดี๋ยวเอามารีวิวแบบเร็วๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแน่นอนวันนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย